สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ มาพบกับไฟแล้ววันนี้มาทำคลิปความรักให้กับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ราศีเมษค่ะ ดูได้ทั้งแบบไทยแบบตะวันตกเลยนะ เอาที่คุณยึดเป็นหลักเลยนะคะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่เป็นแบบไทยแบบตะวันตกฟ้าจะบอกไว้ใต้คลิปนะ นะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษก็สามารถดูได้เนาะ นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยเนาะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ ความรักประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นอย่างไรเนาะ ขอต่อตัว <laughs> ตัวตนความรู้สึกของชาวราศีเมษหน่อย Judgment ขึ้นมา การรอคอย การรอคอย การปลดปล่อย การ ขอพร การ อยากรู้ความจริง การได้รับความจริง Three of Cups Nine of Wands โอ้ ฟ้ามองว่าคุณน่าจะแอบชอบใครสักคนหนึ่งในที่ทำงานหรือเปล่า หรือในกลุ่มเพื่อน นะคะ คุณเหมือนอยากพูดอะไรออกไปนะ อยากแสดงความชัดเจน หรืออยากพูดความในใจ judgment น่ะ คืออยากเปิดเผยความรู้สึกหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ออกไป เปิดเผยออกไป พูดออกไป หรือบอกออกไป อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ แต่ว่ามันมีความเป็นเพื่อนอยู่ในนั้น มันมีหน้าที่การงานนะคะ ต้อง ต้อง อันนั้นน่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่า ได้แต่แอบมอง ได้แต่ Nine of Swords คิดถึง เข้าไปสิงอยู่ในหัว ทำไมกลัว กลัวว่าที่จะเปิดเผยความจริงเหรอ กลัวที่จะพูดมันออกไปใช่ไหม รอเวลา รออย่างมีความหวัง อืม อู้ Two of Cups <laughs> รอเวลาที่จะรักกัน รอเวลาที่เราจะคู่เคียงกันนะคะ คุณมีความรู้สึกแบบ เออ อยากได้คนคนนี้ ชอบคนคนนี้ อยากให้เป็นคนคนนี้อ่ะ เออ นะคะ ที่แบบ เขาเป็นเจ้านายหรือเปล่า ฮะ หรือมันมีการเอางานบังหน้าน่ะนะ มันมีการที่แบบคุยกันเรื่องงานปรึกษากันเรื่องงาน หรือมีผู้ใหญ่คอยจับตามองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ นะ นะคะ มันมีอะไรแบบนั้นแหละ คือมันมีความรู้สึกแบบ ซ่อนความรู้สึก มอง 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 แสดงออกก็แสดงออกแค่แบบให้คำปรึกษาให้ความเป็นเพื่อนพูดคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกไปนะคะ จริงๆชอบเขามากแบบว่าโอ้ยอยากให้เป็นคนคนนี้จังเลยที่แบบอยู่เคียงข้างกันเป็นคนรักของเราอ่ะ เออ อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ <laughs> ชาวราศีเมษ คุณแอบชอบใครอยู่ล่ะคะ อยากให้เป็นเขาจังเลยอะไรอย่างนั้นน่ะนะ ฟ้าขอดูหน่อย เผือกแล้วนะคะ แม่หมอมาเผือกอีกแล้ว ขอดูตัวตนความรู้สึกของเขาหน่อยงั้น เขารู้ไหมว่าคุณชอบเขาเนี่ย หืม กลัวว่าจะแสดงออกไปแล้วมันกล้าๆกลัวๆอยู่นะนะคะ จริงๆอยาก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 แสดงความรู้สึกออกไปจริงๆ ทำไมคนคนนี้มันมาสิงอยู่ในหัวเราจริงๆ เขาใช่เนื้อคู่ของเราหรือเปล่านะคะ Two of Cups คุณรู้สึกว่าอย่างนั้น อ่ะ อุ๊ย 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 แปดดาบ เอ้ย เก้าดาบเหมือนกันเลยนะ ใครไปสิงอยู่ในหัวเขาตอนนี้คะ ความรักความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณฟ้าขอดูหน่อย Temperance Eight of Cup เอ้ย of Eight of Pentacles Seven of Cup มองเห็นไพ่ไหมเอ่ย ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธนูไหม อืม อยากรู้จักนะ นะคะ คือไม่รู้สิคุณน่ะไปสิงอยู่ในหัวเขาฟ้ามองว่าอู Devil อุ้ยทำไมเขา เขา ทำไมเขาอยากแซบกับคุณน่ะ ทำไมเขาคิดเรื่อง อ้าว ทำไมมี อ๋อ Tower เกิดขึ้น อู้ฟ้ามองว่าเขามีอะไรที่แบบ เขามีคนของเขาปะ สามดาบว่าแล้วเชีย ใครมีคนของใคร ใครมีคนรัก นี่ คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนรักใช่ไหม Three of Wands ขึ้นมา คือแบบไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึก คุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนรัก มีคนคุยอยู่ Lover อ่ะ ตายแล้ว เป็นทั้ง Devil Lover เลยทีนี้ เอา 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 อ่า โอเค ฟ้ามองว่ามันจบแล้วแหละนะ Tower ขึ้นมานะคะ มัน มันจบนะคะ เรื่องที่เขาแบบ อ่า มีความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนอยู่ตรงนั้นนะ มัน มันจบ เขากำลังคนที่เคลียร์ แต่ฟ้ามองว่าเขามีความรู้สึกกับคุณ หรือไม่เขาก็เพิ่งจบมานะ นะคะ Tower ขึ้นมาแล้วก็สามดาบ แน่ เห็นไหม เห็นบอ เห็นบอ หรือว่าตัวคุณก็รู้อยู่แล้วเนาะ นะคะ ว่าเขามีคนของเขาแล้ว แต่ว่ามันรออย่างมีความหวังอะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาระหองระแหงหรือมีปัญหาอะไรกันน่ะนะคะ เพราะว่าคุยกันอยู่แล้ว ปรึกษา เออ หรือว่ามีเพื่อนมาเล่าให้ฟังอะ มันมีสามดาบขึ้น เอ้ย สามเหรียญขึ้นมาสามถ้วยอะ เหมือนเพื่อนบอกเล่าหรือมาเล่าให้ฟังนะคะ คุณได้รับรู้ความจริงอยู่แล้ว Judgment ขึ้นมาเนี่ย ความจริงมันถูกเปิดเผยแล้ว คุณได้รับรู้แล้วแหละนะ แล้วคุณก็เหมือนคอย คนที่คอยเป็นห่วงเขาอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาอาจจะเพิ่งจบอะไรมา เป็นอะไรมา อะไรอย่างนั้นน่ะนะ เออ นะ แล้วตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่รู้ว่าคิดถึงคนในอดีตหรือเปล่านะ หรือว่าคิดถึงคุณนะ Nine of Swords ขึ้นมาตอนนี้ก็เครียดนะ นะคะ กำลัง balance อารมณ์ตัวเอง กำลังสมดุลพลังงานตัวเอง กำลังแบบว่าจัดการกับตัวเองนะคะ ถามว่าเขาก็อยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งนะ ก็เนี่ยเหมือนดูดูอยู่ เหมือนดูใครสักคนหนึ่งหนึ่งอยู่ ในกลุ่มที่เขามอง เขาน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากๆนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆ ดูมีอีโก้ ดูนิ่งๆ ดูขรึมๆ นั่นแหละคือเสน่ห์ของเขา เนาะ นะคะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากดูแลเขาว่า เออ อยากอยู่เคียงข้างเขาอะ ให้คำปรึกษาเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ตัวเขารู้สึกว่าน่าจะจบนะ Devil แล้วก็ Tower ขึ้นมา แล้วก็ Three of Swords นะคะ แต่มันยังมีความเป็น Devil อยู่นะ เขาก็อาจจะคิดถึงตัวคนนั้นอยู่เนาะ แต่ว่าความรู้สึกที่มีกับคุณเนี่ย ฟ้ามองว่ามันเป็นตกหลุมรัก แล้วมัน มันแบบว่ามันเปลี่ยนไปกระทันหัน ทำไมมันคุยแล้วอยากคุยอีก แล้วมันรู้สึกว่ากับใครสักคนหนึ่งฟ้าไม่รู้อะ ฟ้าไม่ ไม่คอม ไม่ ไม่โฟกัสดีกว่านะ เขาอยากรู้จักใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะ เหมือนกำลังคุย กำลังศึกษาดูใจอยู่เนาะนะคะ กำลังคุยกันน่ะ ฟ้ามองว่าน่าจะเป็นคุณ เพราะว่ามันมีการคุยกันอยู่นะคะ แล้วมันรู้สึกว่ามันผูกพันเร็วมากๆ ตกหลุมรักเร็วมากๆ รู้สึกอะไรมากๆกับคนคนหนึ่งนะคะ มากๆเลย มันไปแบบรวดเร็วมาก ทำไมกับคนคนนี้รู้สึกเร็วมาก รู้สึกแบบ เออ นะคะ มันความรู้สึกมันไปเร็วมากอะ เออ อะไรอย่างนั้นอะนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนวันอังคารนะ คนวันพฤหัส คนวันเสาร์ คนวันพุธ ธาตุไฟ นะคะ ราศีมังกร ราศีธนู ราศีมิถุน ธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูเนาะ นะคะ เอามาดูกัน ความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้ ความรักในเดือนพฤศจิกา การวนเวียน วัฏจักร ฮะ ทำไม จบ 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 Everything is fine. The Hermit. Queen of Cups. อ่า คืนดี ฟ้ามองว่าคนเก่าที่เงียบไปก็จะคืนดีนะ มีการ take action มีการคืนดีกัน จับพลังงาน อ้าว เก้าดาบมาอีกแล้ว คนเดียวกันปะ เขาที่เขาจบ เขาจบกับใครอ่ะ จบกับคุณเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ กลับมารักกันใหม่เหรอ กลับมาพูดคุยกันใหม่เหรอ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ย อ้าว อืม เอางี้นะ ความรักในเดือนพฤศจิกา <laughs> เสน่ห์แรงช่วงนี้ คนที่จบกันไปนานแล้วก็จะกลับมานะคะ บางคนก็ยังรักและก็รอคอยอยู่ ก็ถ้าคนที่รักและรอคอยอยู่ก็จะได้คืนดีกัน มีการ take action เนาะ ส่วนคนที่อยู่ในหัวกำลังที่จะเริ่มต้นกันในตอนนี้นะคะ มันก็จะมีการพูดคุย แต่ความรู้สึกมันก็รู้สึกว่าไม่ได้รับการเอาใจใส่เท่าที่ควร มีความรู้สึกแบบ อ่ะมันไม่ใช่ไม่ได้รับการเอาใจใส่นะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเขารักเราหรือเปล่าวะ เรารักเขาหรือเปล่าวะ แต่มันเป็นการพูดคุยกันในที่ทำงาน เจอกันในที่ทำงาน ความรู้สึกมันเกิดขึ้นในที่ทำงาน แล้วเซนส์ของคุณก็แรงด้วยนะ จริงๆอ่ะพวกคุย พวกคุณน่าจะคุยกันเกินกว่าเพื่อนนะคะ หรือความรู้สึกมันมากเกินกว่าเพื่อน แล้วแต่ความรู้สึกมันก็ยังไม่ได้เต็ม มันยังรู้สึกว่า มันยังรู้สึกแบบ เนี่ย คือเดินตามอ่ะ แต่ไม่บอกความรู้สึกอ่ะนะ ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ แค่คุยกันแล้วก็มองกัน อืม แล้วก็เก็บมาเครียด เก็บมา อ่า สิงอยู่ในหัว มาชอบอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วคนที่รอคนเก่าๆนะ คนเก่าๆก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ อยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละ ฟ้ามองว่าน่าจะมีสองประเด็น สองประเด็นคือจะเอายังไงนะคะ จะคืนดีกับคนเก่าไหม หรือจะคนข้างหน้า คนที่เราแอบชอบอยู่ในที่ทำงาน อย่างเงี้ย มันก็ยังรู้สึกแบบ อ่า ยังจับ energy ของตัวเองนะ ยัง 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 ยังไม่ ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกกันนะ มันมีความ อ่า งานบังหน้า มีความเป็นเพื่อนกันอยู่ มันก็เลยแบบลำบากที่จะเปิดเผยความรู้สึกมากๆนะคะ เออ อยู่ดีเป็นเพื่อนกันอยู่ให้คำปรึกษาเรื่องอกหักเรื่องเสียใจกันมาตลอดแล้วอยู่ดีมาบอกฉันชอบแกนะ <laughs> มันก็นะนะคะ เข้าใจแหละ คนวันพุธนะ ราศีกันนะคะ ธาตุไฟมาแรงจริงๆ ธาตุน้ำ อืม รักต่างวัยไหม ที่จะเข้ามานะ หรือ อ่า ก็คนเก่าก็อาจจะเป็นรักต่างวัยเหมือนกันนะคะ สรุปความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะ Judgment ความจริงถูกเปิดเผย ความรู้สึก มาอีกแล้ว Judgment อ่ะ ยังอีก <laughs> ติดอะไรอยู่ อยากเปิดเผยความรู้สึกแต่มันติดอยู่ อ่ะ หนึ่ง เหรียญขึ้นมา Eight of Pentacles Chariot เห็นไหมว่าคนเก่าก็จะกลับมา โอ้ ฟ้ามองว่าคุณน่ะน่าจะชอบใครสักคนหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าตัวคุณน่ะก็รอคนรักเก่า ตัวเขาอ่ะไม่ได้มี อาจจะไม่ได้มีคนรักเก่าก็ได้ ตัวคุณนั่นแหละมีคนรักเก่าและรอเขากลับมานะคะ แล้วคนที่เนี่ยเขาก็เครียดมากเนาะ ที่เขาอาจจะชอบคุณมากๆ แต่ว่าต้องรอให้คุณจบนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาอยู่อย่างเงี้ย จับพลังงานนะ ฟ้ามองว่าถ้าตัวคุณน่ะรอคนเก่าอ่ะ คุณก็มีคนชอบคุณอยู่นะคะ สามดาบมาอีกแล้วเห็นไหม The World ลอยตัวเหนือปัญหาเลย สิ้นสุดการรอคอย อ่ะ Queen of Cup ฟ้ามองว่ามัน มันจะสิ้นสุดการรอคอยนะ การที่คุณรักและก็รอคอยสักคนหนึ่งอยู่ มันสิ้นสุดการรอคอย มันมีการกลับมาขอโอกาส มีการรื้อฟื้น อ่ะ โอเค เนาะ ฟ้ามองว่ามีคนในที่ทำงานแอบชอบคุณนะ แต่ว่าคุณนะรอคนเก่าๆของคุณนะคะ มีคนคุยด้วย มีคนแอบชอบคุณแหละ อืม ฟ้ามองว่าน่าจะเป็นคนเก่าของคุณนะ ที่แบบว่าจบกันไป แต่ว่าเขายังรักคุณอยู่ แล้วเขาก็อยากกลับมา มันจะมีการส่งข้อความ มันมีการกลับมาของคนเก่าที่คุณรักและก็รอคอยอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ออกมาเหมือนเดิม แต่คนในที่ทำงานเนี่ย คุณน่าจะคุยกับเขาเหมือนเพื่อน แล้วคุณก็โฟกัสแต่เรื่องงานนะคะ คุณน่าจะให้ความเป็นเพื่อนเขามากกว่า เพราะว่าฟ้ามองว่าคุณน่าจะรักคนเก่ามากๆ และอยากที่จะติดอยู่กับคนเก่าๆ ติดอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ คุณแทบจะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะคะ ต่อให้คนมาชอบคุณก็ให้แค่เพื่อนเนาะ คุณเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แล้วคนเก่าเนี่ยกลับมาด้วยแรงอธิษฐานของคุณด้วยนะ กลับมาด้วยการที่คุณร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลด้วยนะนะคะ อืม อยากเริ่มต้นใหม่แหละ ดูก็รู้แต่ว่า มันไปไม่ได้นะให้เขาได้แค่เพื่อนอะไรอย่างนั้นนะคะ เหมือนมีกำแพงให้กับตัวเองแล้ว สร้างกำแพงให้กับคนอื่น อ่ะมาดูกันต่อ ฟ้าอ่านอ่านวกไปวนมาไหมเข้าใจไหมคะ ก็ energy บางคนไม่เหมือนกันเนาะจับพลังงานที่เป็นของตัวเองนะถ้าคุณรอให้เขาจบจากคนเก่าคือเขาก็จะจบ แต่ถ้าคุณน่ะเป็นคนที่ รอคนเก่า คนเก่าก็จะกลับมานะคะต้องดูว่าพลังงานแต่ละคนเป็นแบบไหนเนาะนะคะ Love อ่า you are limitless โอ้พลังงานของคุณดีมากๆนะ ไร้ขีดจำกัดนะคะ Rest and relaxation is essential อืม ฟ้ามองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พักผ่อนถูกปกป้อง คุณ ถูกรักแบบไร้ขอบเขต ไร้ คือมันดีงามอ่ะมันดีงามอ่ะนะคะพลังของคุณอ่ะมันไร้ขอบเขตเนาะนะคะคุณสามารถนะคะ you can do anything you choose คุณสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าคุณเลือกที่จะทำคุณสามารถเลือกที่จะทำอะไรก็ได้ ในสิ่งที่คุณทำแล้วสบายอกสบายใจนะคะอืม power เห็นไหม เขาบอกว่าคุณรู้โดยสัญชาตญาณว่าอะไรเหมาะกับคุณและคุณมีสิทธิ์ที่จะพูดว่าไม่หรือไม่ไปได้ทุกเมื่อ นะคุณอะ you are limitless คุณมีพลังมี power มากพอที่จะ เลือกหรือไม่เลือกอะไรให้กับชีวิตของคุณก็ได้คุณจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วสิ่งที่คุณเลือกอะ มันดีสำหรับคุณเสมอนะนะคะ คนของคุณเกิดปีมะโรงไหมหรือเกี่ยวกับมะโรงมะเสง ปีงู ราศีมังกร Heart to Heart Conversation การสื่อสารกันได้ด้วยหัวใจ รับรู้ความรู้สึกของกันได้ Chemistry Stay optimistic เห็นไหม มาด้วยแรงอธิษฐาน มาด้วยแรงคิดบวกของคุณ Keep an open mind เปิดใจเนาะ คู่ของคุณเขาอาจจะเป็นแบบ เราไม่ได้จะแบบมีคู่เหมือนกัน <laughs> To love นะคะ เราไม่ได้จะมีคู่ที่ต้องเหมือนคนอื่น เราเห็นคนอื่นเขา เขาอาจจะโพสต์แต่สตอรี่ดีๆก็ได้นะคะ เบื้องหลังเราก็ไม่รู้หรอก ทุกคู่มีปัญหานะ อยู่ที่ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาของคุณ ด้วยสติด้วยปัญญาของคุณยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น เปิดใจว่า เออ เราอะ คู่ของเราเป็นอย่างนี้นะ เราจะแก้ไขยังไง เราจะจัดการยังไงนะคะ ให้เราอยู่ด้วยกันได้ แล้วมันอยู่ด้วยกันตลอดไป เป็นรักแท้ด้วยกันตลอดไปอะ เออ ต้องเข้าใจกันและกัน heart to heart conversation สื่อสารกันได้ด้วยหัวใจ เข้าอกเข้าใจกัน รู้ใจกันให้มากกว่านี้เนาะ มันมีเคมี มันมีความเข้ากันได้ มีความหนักแน่น มันมีความมั่นคงอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ก็อยู่ที่คุณ ว่าคุณจะเปิดใจแล้ว อยากที่จะไปต่อไหม อยู่ที่คุณนะคะ มัน มัน มันจะมีการกลับมาอย่างแน่นอน มันจะสิ้นสุดการรอคอย มันจะเป็นโอกาสที่ดีเนาะ แล้วคนคนนี้นะ เป็นคนที่แบบ อ่า คือจีบเก่งง้อไม่เก่ง อีโก้สูงมาก คนที่คุณรออะนะคะ ถือเกียรติถือศักดิ์ศรีตัวเองเป็นใหญ่ อืม แต่ไม่เป็นไรเนาะนะคะ ไม่เป็นไร ฟ้ามองว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ เขาจะได้รู้ว่าคุณจะมาเปลี่ยนแปลงเขาให้เขารู้จักอ่อนโยนขึ้น ไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายที่แข็งนะ แข็งกระด้าง ก็จะเป็นคนที่อ่อนโยน ยอมขึ้น รู้จักที่จะรักและเมตตามากขึ้น อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ True Love คือคนที่มันต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดไป แล้วจะต้องทำยังไงอะ เราถึงจะอยู่ด้วยกันตลอดไปได้นะคะ มันก็ต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้หนทางแก้ไขเนาะ ปัญหาเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันก็ต้องดับไปเนาะนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในความรัก แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ